คลิปต่อไปนี้ผมจะเปิดให้ดูเป็นคลิปที่ อันตราย ไปดูกันเลย ลงมาแล้ว โดดมาแล้วเขาก็จะกางร่มมาสู่พื้น
Mach 1.
เขาลงมาโอ้โห
Now this is a very important moment.
ลงมา เขากางร่มสำเร็จแล้วเนี่ย
First time after hours and hours,
ว้าว
the landing worked just perfect.
ดูท่านผู้ชมดูคลิปนี้นี่เป็นคลิป โดดร่มแบบใช้เครื่องร่อนนะ โอ้กีฬานี้ก็อันตรายอยู่นะนี่ที่ไหนเนี่ย คนได้ สวยมาก ก็จะล่อนลงเลยอ่ะ จังสวย น่ากลัวมาก สวยมาก โอ้เขาลงแล้วเหรอเนี่ย ว้าว my god เฮ้ยนี่ล่อนลงหน้าผาเนี่ย เฮ้ยเขาไปไง เฮ้ย ท่านผู้ชม โอ้โห เขาไม่กลัวเลยอะ ไปนู่นแล้วโอ้ไปไกลมาก เฮ้ยนี่เพื่อนเขาตามไปโอ้โห โอ้ my god เป็นกีฬาที่คล้ายอันเมแกะที่โดดจากท้องฟ้า ท่านผู้ชมดูเสียงลม โอ้คลิปนี้สเก็ตนี่นะโอ้โหดูไฟออกมือไฟออกมืออย่างจ้าบ ความน่าจะความเร็วเร็วอยู่นะ แล้วก็เป็นกีฬา ที่น่ากลัวแต่ความเร็ว โอ้โห พื้นที่เขาโล่งมาก ถนนเขาแบบ ลาดยาวอ่ะ ไม่ยาวก็มีโค้งๆเนี่ย เอ๊ะมีไฟออกเว้ย เอาเรื่องชุดกลางปีกเลยนะโอ้โหชุดคลิปนี้สูง โอ้โหคลิปนี้ โอ้ยังสูง โอ้ดูวิวยังสวย เขาโดดแล้วแบบหลายฟุตอยู่อะสูงมาก มันเป็นชุดกลางปีก อันนี้สังกัดไหนเนี่ย ไม่มีเขียนบอกอ่ะ โอ้ว้าว โอ้ดูชมดูเขามาอย่างไกล ผ่านบ้านคนด้วย นู่น ผมมาจากยอดตรงนู้นเลยนะ โอ้โห โอ้ กลางลมละ โอ้นี่กีฬาอะไรเนี่ย ว้าว ใครดูคลิปนี้ก็อย่าลืมไป กดติดตามผมด้วย ว้าว อย่าลืมกด Subscribe ให้OAT888 ไปละ บ๊ายบาย